สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับเสนอตอนวิหารธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอยู่มากตลอดพรรษา และท่านทรงสรรเสริญมากครับ วิหารธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอยู่มากตลอดพรรษา และทรงสรรเสริญมาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายถ้าพวกปริพาชกเดียรถีอื่น จะพึงถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ พระสมณโคดมทรงอยู่จำพรรษาส่วนมากด้วยวิหารธรรมไหนเล่าดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเมื่อพวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้วพึงตอบแก่พวกปริพาชกเดียรถีอื่นเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคทรงอยู่จำพรรษาส่วนมากด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติสมาธิแลดังนี้ ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ เราเป็นผู้มีสติอยู่หายใจเข้ามีสติอยู่หายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาวดังนี้ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวดังนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงอานาปานสติสมาธิจนครบทั้ง16ขั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อใครจะกล่าววิหารธรรมใดโดยชอบว่าเป็นอริยวิหารก็ดีพรหมวิหารก็ดีตถาคตวิหารก็ดีเขาพึงกล่าวโดยชอบซึ่งอานาปานสติสมาธินั้นว่าเป็นอริยวิหารพรหมวิหารตถาคตวิหาร ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเหล่าใด ยังเป็นเสขะ มีวัตถุประสงค์แห่งใจ อันยังไม่บรรลุแล้วปรารถนาอยู่ซึ่งโยคะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่อานาปานสติสมาธิอันภิกษุเหล่านั้นเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลายส่วนภิกษุทั้งหลายเหล่าใด เป็นอรหันต์ขีณาสพมีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำอันกระทำแล้วมีภาระหนักปลงลงแล้วมีประโยชน์ตนอันตามบรรลุแล้วมีสัญโยชน์ในภพอันสิ้นแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้ด้วยปัญญาโดยชอบอานาปานสติสมาธิอันภิกษุเหล่านั้นเจริญทำให้มากแล้ว ยังเป็นไปเพื่อการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมด้วย เพื่อสติสัมปชัญญะอยู่ด้วย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ สาธุครับ